การที่เด็กคนหนึ่งจะไปได้ไกลกว่าเด็กอีกคนหนึ่งนั้น มีหลายปัจจัยที่ช่วยเขาให้ไปได้ไกล หนึ่งในนั้นก็คือ self-esteem หรือการนับถือตัวเอง เด็กๆที่มี self-esteem ที่สูง พวกเขาจะมองเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเอง ทำให้เขาลงมือทำและทำต่อไปจนถึงเป้าหมายที่ตัวเองตั้งใจไว้ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็สภาพแวดล้อมที่รายล้อมเด็กคนนั้น คือปัจจัยหลักที่จะทำให้เขามี self-esteem ที่ดี เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะว่าเราจะเป็นสภาพแวดล้อมแบบไหนที่จะทำให้เด็กๆมี self-esteem ที่สูง และจะทำอย่างไรดีให้เด็กๆเรียนรู้ที่จะสร้าง self-esteem ด้วยตัวเอง เด็กที่มี self-esteem ที่สูงจะเป็นเด็กที่สามารถยืนหยัดเพื่อตัวเขาเองได้ รักษาสิทธิประโยชน์ต่างๆ ไม่ให้ใครมาละเมิดหรือว่ามาทำร้ายตัวเขาได้ และที่สำคัญคือเด็กเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือตัวเอง พึ่งพาตัวเอง และมีความสุขในแบบของตัวเองได้ โดยไม่ทำให้ตัวเขาหรือว่าใครเดือดร้อนค่ะ ดังนั้นเราควรจะสร้าง self-esteem ให้กับเด็กๆ ตั้งแต่ที่พวกเขายังอยู่ในวัยเยาว์ เพราะว่าถ้าหากเขาเติบโตมาพร้อมกับการขาด self-esteem เขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่แม้มีความสามารถมากเพียงใด ก็จะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอเสียที ซึ่งในบทเรียนนี้เราจะมาทำความเข้าใจและเรียนรู้แนวทางในการสร้าง self-esteem ให้กับเด็กอย่างยั่งยืนไปด้วยกัน เริ่มตั้งแต่บันไดทั้ง 7 ขั้นเพื่อนำไปสู่ความมั่นใจในตัวเองวิธีการชื่นชมที่จะทำให้เด็กมี self-esteem ที่ยั่งยืน และการลงโทษแบบใดที่ส่งผลให้ self-esteem เด็กๆถูกบั่นทอน และสร้างบาดแผลให้กับเขาในวัยเยาว์ และสุดท้าย พ่อแม่แบบใดที่จะสร้างหรือลด self-esteem ให้กับลูก นิยามความมั่นใจในตัวเองไม่ได้แปลว่าเด็กต้องกล้าแสดงออกบนเวที แต่หมายถึงว่าเด็กมีความมั่นใจที่จะยืนหยัดปกป้องสิทธิของตัวเอง ช่วยเหลือตัวเอง และมีความสุขในแบบของตัวเอง โดยไม่ทำให้ใครเดือดร้อนค่ะ สำหรับ 7 ขั้นบันไดในการสร้างความมั่นใจในตัวเองให้กับลูก เริ่มง่ายๆ ตั้งแต่ขั้นที่ 1 ก็คือการที่คุณพ่อคุณแม่มีอยู่จริง ในขั้นนี้ก็คือเด็กเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเขายังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ คุณพ่อคุณแม่จึงเป็นที่พึ่งทางกายและทางใจให้กับเขา ถ้าหากเรามีอยู่จริง คือมีความรักที่มอบให้เขา มีเวลา มีการตอบสนอง แล้วก็มีตัวตนอยู่ตรงนั้นกับลูก ลูกค่อยๆเรียนรู้ว่าพ่อแม่ของเขาเป็นที่พึ่งทางกายทางใจได้ และตัวเขาค่อยๆเรียนรู้ว่าตัวเองมีอยู่จริงสำหรับคุณพ่อคุณแม่เช่นกัน เพราะว่าเรารักแล้วก็ต้องการเขาเรามองเห็นเขาเป็นคนสำคัญสำหรับเรา เด็กเมื่อพัฒนา การรับรู้ตัวเองว่ามีความสำคัญและมีอยู่จริงสำหรับคุณพ่อคุณแม่ ความมั่นใจในตัวเล็กๆก็ค่อยๆพัฒนาเติบใหญ่ไปพร้อมกับตัวของเขา ในขั้นที่ 2 เมื่อเด็กๆเริ่มเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ เขาควรที่จะลงมือทำให้เยอะที่สุด เพื่อที่จะเรียนรู้ข้อจำกัดและเรียนรู้ความสามารถของตัวเอง ความมั่นใจในตัวเองจะค่อยๆแผ่ขยายออกมาจากการที่เขาทำอะไรได้มากขึ้นตามวัยของเขา ยิ่งทำได้เยอะ ยิ่งทำได้คล่องแคล่ว ยิ่งมั่นใจในตัวเอง และที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อเขาเรียนรู้ว่าตัวเองทำอะไรได้บ้างแล้ว เขาจะค่อยๆแผ่ขยายไปสู่การเติบโตสู่โลกกว้างต่อไป ในวันที่แม้ไม่มีคุณพ่อคุณแม่ เขาก็ยังช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ค่ะ บันไดขั้นที่ 3 คือสอนให้เด็กเคารพกติกาส่วนรวม เพราะเมื่อเด็กๆเรียนรู้ที่จะก้าวสู่โลกภายนอกแล้ว หากเขาเรียนรู้ว่ากติกาที่ใดเป็นแบบใด และสามารถปรับตัว เรียนรู้และลงมือทำและยังคงเป็นตัวของตัวเองได้ ความมั่นใจในตัวเองของเด็กๆจะค่อยๆเติบโต และก็ทำให้เขารู้ว่าไม่ว่าเขาอยู่ที่ใดก็ยังเป็นตัวของเขาได้อยู่ นั่นจะทำให้ความมั่นใจของเขาเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะและในขั้นที่ 4 ไม่ว่าเด็กๆจะลงมือทำอะไร ขอให้เราสอนเขาว่าอย่ากลัวที่จะผิดพลาด เพราะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เด็กๆจะต้องเรียนรู้แล้วก็แก้ไขแล้วก็ปรับเปลี่ยนอยู่เสมอ ความมั่นใจในตัวของเด็กๆ เมื่อเขาผิดพลาดและลุกขึ้นมาได้ นั่นคือความมั่นใจที่จะทำให้เขาเติบโตต่อไป โดยที่แม้ว่าจะไม่มีเราในวันข้างหน้า เขาก็ยังช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ค่ะในบันไดขั้นที่ 4 เราจะเห็นว่าเมื่อเด็กๆผิดพลาด เด็กๆไม่ควรที่จะกลัวความผิดพลาด แต่ในบันไดขั้นที่ 5 เราควรจะสอนให้เด็กๆรับผิดชอบต่อตัวเองและผู้อื่นด้วย เมื่อทำผิดแล้วก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความรู้สึก การกระทำ หรือแม้กระทั่งการพยายามทำบางอย่างเพื่อที่จะชดเชยความผิดพลาดนั้น แม้ว่าเราจะกลับไปแก้ไขในอดีตไม่ได้ แต่การที่เราเรียนรู้เป็นบทเรียนและพัฒนาต่อไป นั่นจะนำไปสู่ความมั่นใจที่ทำให้ตัวเขาและผู้อื่นไม่เดือดร้อนค่ะ ในบันไดขั้นที่ 6 เมื่อเด็กๆลงมือทำแล้ว อย่าลืมที่จะสอนให้เขาชื่นชมตัวเองบ้าง ขอบคุณตัวเองบ้างที่ทำอย่างเต็มที่ ที่สำคัญก็คือเด็กๆควรที่จะมองเห็นผู้อื่นเช่นกัน สอนเขาให้ชื่นชมผู้อื่นอย่างจริงใจ แล้วก็มองเห็นว่าผู้อื่นทำอะไรได้บ้าง ในบันไดขั้นที่ 7 ซึ่งเป็นขั้นสุดท้าย เราควรสอนเด็กๆว่าอย่าเป็นน้ำที่เต็มแก้ว เพราะว่าแม้ว่าเขาจะมีความมั่นใจในตัวเองแล้ว เขาควรที่จะเรียนรู้และพัฒนาต่อไป ความมั่นใจในตัวเองที่มีต่อตัวเองนั้นดี แต่ควรที่จะแผ่ขยายไปสู่ผู้อื่น และก็โลกใบนี้ด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าบันไดทั้ง 7 ขั้นนี้ไม่ได้มีทางลัดนะคะ เพราะว่าเราต้องเริ่มตั้งแต่วัยเยาว์ คือคุณพ่อคุณแม่มอบความรักให้กับลูกตั้งแต่แรกเกิด พัฒนาไปสู่การที่ลูกรับรู้ตัวเองและลงมือทำเพื่อตัวเขาเองอย่างแท้จริง เพื่อนำไปสู่การเข้าสู่สังคมอย่างมั่นใจ และเป็นส่วนหนึ่งในสังคมนั้นอย่างมีคุณค่า เด็กๆถึงจะแผ่ขยายคุณค่านั้นไปสู่ความมั่นใจในตัวเองที่ยั่งยืน และสุดท้ายการที่เขาเรียนรู้ว่าแม้จะมีความมั่นใจในตัวเองแล้ว เขาควรที่จะพัฒนาและเติบโตต่อไปค่ะ อย่างไรก็ตาม ถ้าหากวันนี้ลูกของเรายังไม่ได้มีความมั่นใจในตัวของเขาเอง เราควรที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะเชื่อมั่นในตัวเขา และมั่นใจในตัวเขาก่อน เริ่มต้นง่ายๆ รักเขาในแบบที่เขาเป็น และให้เขารู้ว่าเราเชื่อมั่นในตัวเขาเสมอ ในวันใดที่เขาเริ่มมั่นใจในตัวเอง ขอให้เรากล้าหาญที่จะปล่อยมือจากเขาไป เพราะความเชื่อมั่นจากพ่อแม่ถือเป็นพรที่วิเศษที่สุดสำหรับลูกทุกคนแล้วค่ะ สำหรับแนวทางในการชื่นชมเพื่อให้เด็กๆพัฒนา self-esteem ขึ้นมา เริ่มต้นง่ายๆเลยค่ะ ในข้อที่ 1 คือการชื่นชมอย่างจริงใจและเป็นรูปธรรม เมื่อเรารู้จักเด็กคนนั้นเป็นอย่างดี เราจะมองเห็นข้อดีในตัวเขา และนำมาชื่นชมได้อย่างจริงใจค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเราเห็นเด็กคนหนึ่งสามารถที่จะทำกิจกรรมได้อย่างดีกับเพื่อน เป็นเพื่อนที่ดี และเราชื่นชมเขาว่าเขาทำกิจกรรมได้ดี และเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน เด็กจะรับรู้ได้ว่าเราจริงใจกับเขา เพราะว่าเขาทำสิ่งนั้นได้จริงๆค่ะ ข้อที่ 2 คือการชื่นชมที่ความตั้งใจและความพยายามเสมอ เพราะว่าผลลัพธ์มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอด ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จในครั้งนี้ ดีหรือไม่ดี แพ้หรือชนะ แต่ความตั้งใจและความพยายามของเด็กๆที่มีอยู่เสมอ จะทำให้เขารู้ว่าเขาสามารถพัฒนาและทำให้ดีขึ้นได้ในครั้งต่อไปค่ะข้อที่ 3 ให้การชื่นชมในระดับที่แตกต่างกัน ถ้าเด็กๆพยายามมาก แล้วก็ควรจะให้การชื่นชมที่มาก ในสถานการณ์ที่ยากกว่า ก็ควรได้รับการชื่นชมที่มากกว่า เพื่อให้เด็กๆเรียนรู้ว่าเขาควรจะพยายามต่อไป หรือว่าสิ่งนี้เขาทำได้ดีแล้ว เขาควรจะทำต่อไป และข้อที่ 4 คือข้อสุดท้าย เมื่อเด็กๆเรียนรู้ที่จะได้รับคำชมแล้ว เขาควรที่จะเรียนรู้ที่จะชื่นชมผู้อื่นบ้าง เพราะการชื่นชมผู้อื่นทำให้เขาเรียนรู้ว่าผู้อื่นทำอะไรได้ดี และการที่เขาทำอะไรได้ดี ก็ควรจะได้รับคำชมเช่นเดียวกันค่ะ แม้การชื่นชมจะไม่ได้ใช้ต้นทุนใดๆ แต่การชื่นชมสามารถเป็นต้นทุนทางใจ เพื่อสร้างกำไรให้กับชีวิตเด็กคนหนึ่งได้อย่างมหาศาลค่ะ เมื่อการชื่นชมสามารถเพิ่ม self-esteem ให้กับตัวเด็กได้ ในทางตรงกันข้ามการลงโทษที่รุนแรงก็สามารถลด self-esteem ในตัวเด็กได้เช่นกันค่ะ ซึ่งการลงโทษที่รุนแรงเกินกว่าเหตุ ไม่ว่าจะเป็นการตี การด่าทอ การตะคอก หรือการปล่อยทิ้งไว้เพียงลำพัง สามารถทำให้เด็กๆตอบสนองกลับมาด้วยความหวาดกลัว หรือความรุนแรงได้เช่นกันค่ะ self-esteem ของเด็กจะโดนบั่นทอนได้อย่างไร เรามาดูขั้นตอนการลงโทษที่ส่งผลกระทบต่อสมอง และก็ส่งผลให้เขามี self-esteem ที่ตกลงกันค่ะ ข้อที่ 1 ก็คือ fight ก็คือสมองเมื่อโดนลงโทษในลักษณะของการตี การทำให้หวาดกลัว หรือในรูปแบบใดๆก็ตามที่ทำให้เด็กๆรู้สึกว่ามันรุนแรงเกินกว่าเหตุแล้ว เด็กๆจะต้องเลือกว่าสมองจะตอบสนองกลับมาเช่นไร ซึ่งสมองส่วนใหญ่จะตอบสนองกลับมา ดังข้อที่ 1 ก็คือสู้กลับ อย่างเช่น ถ้าเราตีเด็กๆ เมื่อเขาทำไม่เหมาะสม เด็กบางคนเลือกที่จะตีกลับมาเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้คือการที่เขาเรียนรู้ที่จะสู้กลับนั่นเอง หรือในเด็กบางคนเห็นเพื่อนชกต่อย แล้วเขารู้ว่าความรุนแรงสามารถที่จะตอบสนองด้วยความรุนแรงได้ เด็กก็จะชกต่อยกลับไปเช่นกัน ในรูปแบบที่ 2 การตอบสนองกลับไปจะเกิดขึ้นเมื่อเขารู้สึกกลัวมากๆ จนไม่อยากอยู่ตรงนั้นแล้ว เด็กจะเลือก flight คือหนี เด็กๆบางคนเมื่อเห็นพ่อแม่กำลังจะตีตัวเอง หรือกำลังจะด่าตัวเอง เขาเลือกที่จะวิ่งหนีหรือไปหลบใต้โต๊ะ หรือหาทางที่จะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองพ้นไปจากตรงนั้น เพราะว่าเขารู้สึกกลัวมันมากๆ ไม่กล้าที่จะเผชิญอีกแล้ว และในรูปแบบสุดท้ายคือการนิ่งเฉยไปเลย ในรูปแบบนี้มักจะเกิดขึ้นกับเด็กๆที่หวาดกลัวมากๆ จนคิดไม่ออกแล้วว่าตัวเองควรจะตอบสนองแบบไหน จึงทำให้ร่างกายของตัวเองแข็งหรือนิ่งไปเลยค่ะเด็กบางคนอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าช็อกเมื่อเจอกับสถานการณ์ที่ทำให้ตัวเองหวาดกลัวสุดขีด ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่กำลังจะทำร้ายตัวเองหรือโดนทำร้ายไปแล้ว หรือแม้กระทั่งการเห็นเหตุการณ์ที่มันน่ากลัวมากๆ ผู้ใหญ่ทำร้ายกัน หรือเขาเองที่เผชิญความรุนแรง สมองจะทำให้เด็กฟรีซตัวเองไปเลยค่ะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามทั้ง3รูปแบบนี้ไม่ได้ทำให้เด็กเรียนรู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นไม่ดีและไม่ควรทำและเขาควรทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่สถานการณ์ทำให้เขาเรียนรู้ว่าเขาไม่ควรทำสิ่งนั้นถ้าไม่อยากเจอกับความรุนแรง เด็กเรียนรู้จากความกลัวเลยหยุดทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ดังนั้นการลงโทษที่รุนแรงเกินกว่าเหตุทำให้เด็กเพียงหยุดทำพฤติกรรมนั้นเพียงชั่วคราว ถ้าเขาเลิกกลัวกล่าวคือเมื่อเขาโตขึ้นไปเป็นเด็กวัยรุ่นเป็นผู้ใหญ่เขาเลิกที่จะกลัวเราแล้ว เขาไม่ใช่เด็กน้อยๆตัวเล็กๆที่อยู่ในความดูแลของเราแล้ว เมื่อเด็กเลิกกลัวเขาก็อาจจะกลับมาทำพฤติกรรมเหล่านั้น และอาจจะทำมันรุนแรงขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นเด็กๆที่เรียนรู้ว่าการลงโทษที่รุนแรงทำให้เขายุติการทำพฤติกรรมบางอย่าง เขาอาจจะนำสิ่งนั้นไปทำกับคนอื่นได้เช่นเดียวกัน เช่น ถ้าเขาอยากให้เพื่อนหยุดทำแบบเดียวกับที่เขาทำ เขาอาจจะใช้ความรุนแรงกลับไป ตรงนี้นอกจากจะทำให้เด็กไม่ได้เรียนรู้อะไรแล้ว เขายังเรียนรู้ความรุนแรง คือคำตอบของการแก้ปัญหาด้วยค่ะ ซึ่งกลไกในการป้องกันตัวเพื่อให้ตัวเองรอดพ้นจากการลงโทษนั้น มักจะเกิดในเด็กเล็กๆ ที่ไม่สามารถจะพาตัวเองออกจากสถานการณ์ได้ กลไกที่1ที่เรามักจะพบบ่อยที่สุดเลยก็คือการที่เด็กจะพูดโกหกเพราะว่าเขารู้ว่าการพูดโกหกเนี่ยง่ายกว่าการที่จะต้องไปเผชิญความจริงที่โหดร้ายกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นเมื่อเขาสอบได้คะแนนไม่ดีเขากลับบ้านไปบอกพ่อกับแม่ว่าเขาสอบผ่านนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเขาก็จะรู้สึกว่าอันนี้มันง่ายมากๆกว่าการที่จะต้องพูดความจริงออกไปว่าเขาสอบตกและเขาต้องโดนตี การโกหกนี้จะสิ้นสุดลงเมื่อเด็กรู้ว่าผลจากการพูดความจริงนั้นไม่ได้รุนแรงเท่ากับการโกหกออกมาและข้อที่2กลไกการป้องกันตัวที่เรียกว่าการไม่กล้าทำอะไรเลยเพราะว่ากลัวผิดพลาดเด็กบางคนเลือกที่จะตอบว่าไม่รู้หรือว่านิ่งเฉยไปเลยเสียดีกว่าเพราะกลัวว่าถ้าทำอะไรลงไปแล้วจะผิดพลาดไปมากกว่าเดิมและโดนลงโทษและตำหนิแทนที่จะได้รับความช่วยเหลือดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรให้เด็กๆลงมือทำอย่างเต็มที่และแม้ว่าจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาหรือทำไม่ถูกต้องสิ่งที่เราควรทำคือเน้นไปที่การสอนและแนะนำแทนการตำหนิหรือลงโทษอย่างรุนแรงเพื่อเด็กๆจะได้กล้าลงมือทำในครั้งต่อไป ข้อที่3คือการเลือกที่จะตำหนิผู้อื่นก่อนที่จะตำหนิตัวเองกลไกการป้องกันตัวนี้เกิดขึ้นเมื่อเด็กๆรู้ว่าถ้าหากตัวเองเป็นผู้ที่ผิดพลาดเขาจะโดนลงโทษอย่างหนักแต่ถ้าหากเขาโทษคนอื่นเขาจะโดนลงโทษน้อยลงดังนั้นถ้าหากอยากให้เด็กๆยอมรับความผิดพลาดนั้นได้และรับผิดชอบความผิดพลาดนั้นด้วยตัวเขาเองแล้วผู้ใหญ่ควรที่จะบอกเขาว่าไม่เป็นไรที่ตัวเขาจะผิดพลาดบ้างทุกคนผิดพลาดกันได้และความผิดพลาดนั้นสามารถแก้ไขและปรับเปลี่ยนได้ในครั้งต่อไปค่ะ ดังนั้นถ้าเราอยากให้เด็กๆเรียนรู้เหตุผลที่แท้จริงว่าเขาควรทำหรือไม่ทำสิ่งใดผู้ใหญ่ควรยุติการลงโทษที่รุนแรงซึ่งนำไปสู่ความกลัวและใช้การสอนหรือแนะนำเพื่อให้เขาได้เรียนรู้เหตุผลที่แท้จริงค่ะ เมื่อเด็กโดนลงโทษจนกระทั่งเกิดบาดแผลในวัยเยาว์มักจะพบว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเขาปรากฏออกมาใน3รูปแบบรูปแบบแรกก็คือเด็กรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าหรือไม่ดีพอเพราะว่าไม่ว่าเขาจะพยายามมากเพียงใดก็ยังรู้สึกว่าตัวเองต้องโดนลงโทษหรือโดนตำหนิอยู่เสมอในข้อที่2คือการที่เด็กๆจะเก็บกดความรุนแรงที่ได้รับมาจากผู้ใหญ่รอวันระเบิดเพราะว่าเขาไม่มีโอกาสได้ระบายออกอย่างเหมาะสมหรือเรียนรู้ว่าสิ่งที่เขาเก็บมานั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องซึ่งพวกเขาอาจจะระบายออกอย่างไม่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นเมื่อเจอคนที่อ่อนแอกว่าก็จะใช้ความรุนแรงนั้นกับผู้ที่อ่อนแอกว่าหรือแม้กระทั่งการระเบิดตู้มเดียวโดยใช้ความรุนแรงออกมาทั้งหมดในเวลาเดียวและข้อที่3คือการที่เขาเรียนรู้ว่าความรุนแรงเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันเขาอาจจะใช้ความรุนแรงนั้นกับผู้อื่นโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำและเมื่อผู้อื่นนำมาใช้กับเขาเขาอาจจะไม่พยายามที่จะปกป้องตัวเองเพราะเขามองว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขาเป็นประจำ กว่าเด็กคนหนึ่งจะเรียนรู้การจัดการอารมณ์อย่างเหมาะสมเขาต้องลองผิดลองถูกและฝึกฝนหลายต่อหลายครั้ง ดังนั้นในวันที่เด็กระเบิดอารมณ์ออกมา ผู้ใหญ่ควรที่จะมั่นคงและสงบอย่างเพียงพอ เพื่อเด็กจะได้เรียนรู้วิธีการสงบและจัดการอารมณ์อย่างเหมาะสมค่ะ ในหัวข้อสุดท้ายอยากจะชวนทุกท่านมาทบทวนกันว่าเราเป็นผู้ใหญ่ที่กำลังเพิ่มหรือลด self-esteem ให้กับเด็กคนหนึ่งโดยเริ่มจากข้อแรกกันเลยค่ะ ว่าเราเป็นผู้ใหญ่ที่มักจะให้ความสนใจกับเด็กหรือตามใจเด็กมากกว่ากัน การให้ความสนใจแตกต่างจากการตามใจนะคะ สนใจก็คือการมีเวลาให้การทำกิจกรรมร่วมกับเด็ก แล้วก็ยอมรับเด็กในสิ่งที่เด็กเป็น แต่ในขณะที่การตามใจคือการที่เมื่อเด็กอยากได้อะไร แม้ว่าจะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม เราพร้อมที่จะให้ในทุกๆอย่าง เพราะเรากลัวว่าเด็กจะไม่พอใจในตัวเราข้อที่2คือเราเป็นผู้ใหญ่ที่ให้การชื่นชมหรือตำหนิมากกว่ากัน ถ้าหากเราเป็นผู้ใหญ่ที่มักจะจ้องจับผิดเด็กมากกว่าที่จะมองเห็นในสิ่งที่เขาทำได้ดี เด็กจะขาดความมั่นใจในตัวเองค่ะ ข้อที่3คือเราเป็นผู้ใหญ่ที่ให้เด็กๆลงมือทำ เพราะว่าเราเข้าใจว่าเขาสามารถทำได้ด้วยตัวเขาเอง หรือเราเป็นผู้ใหญ่ที่มักจะทำอะไรให้เขาและรู้ใจเขาไปเสียทุกอย่างถ้าเป็นในรูปแบบนี้เด็กจะไม่ได้คิดหรือลงมือทำด้วยตัวเองเลย ความมั่นใจจะไม่เกิดขึ้นนะคะ เราเป็นผู้ใหญ่ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้เป็นสำคัญ หรือเราเห็นเพียงผลลัพธ์เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดมากกว่ากัน ตรงนี้จะเห็นได้ว่าถ้าเรามองเห็นถึงความตั้งใจและพยายาม เด็กจะเรียนรู้และพัฒนาต่อไปได้ ในขณะที่ถ้าเราเห็นแค่เพียงผลลัพธ์เป็นสำคัญ เด็กจะขาดความมั่นใจได้เมื่อเขาผิดพลาดหรือล้มเหลวในบางวันค่ะ เราเป็นผู้ใหญ่ที่ควบคุมกติกาหรือว่าควบคุมตัวเด็ก ถ้าเราควบคุมกติกาแปลว่าเราให้ความสำคัญกับการให้เด็กๆเนี่ยเรียนรู้ที่จะทำด้วยตัวเขาเอง และเรียนรู้จากกติกาที่เราตั้งร่วมกัน แต่ในขณะที่เราควบคุมที่ตัวเด็ก ตัวเราคือกติกา เราปรับเปลี่ยนกติกาตามใจชอบ เด็กจะมองว่าเขาไม่สามารถคาดเดาหรือว่าทำอะไรได้ดีพอสำหรับตัวเราเสียทีค่ะ เราเป็นผู้ใหญ่ที่เน้นการสอนสั่งหรือว่าการลงโทษมากกว่ากัน เมื่อเด็กๆทำผิด ถ้าเราให้การสอนมากกว่าที่จะลงโทษด้วยความรุนแรง เด็กจะมีความมั่นใจที่จะเรียนรู้และปรับเปลี่ยนแก้ไขและพัฒนาต่อไป เราเป็นผู้ใหญ่ที่ให้การยอมรับหรือว่าบังคับมากกว่ากัน การให้การยอมรับก็คือการที่ว่าแม้ว่าเด็กจะแตกต่างจากเราก็ไม่เป็นไรขอแค่เขาเป็นตัวเองที่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน หรือตัวเขาเดือดร้อนก็เพียงพอแล้วแต่การบังคับคือเราคาดหวังว่าเด็กจะต้องเป็นเหมือนเรา และถ้าไม่เป็นเหมือนเราแปลว่าสิ่งนั้นไม่ดี ตรงนี้จะทำให้เด็กรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า และตัวเองนั้นไม่สามารถจะเป็นตัวของตัวเองได้ค่ะ เราเป็นผู้ใหญ่ที่ใช้เหตุผล หรือเราเป็นผู้ใหญ่ที่ใช้อารมณ์ เด็กๆที่เรียนรู้ว่าผู้ใหญ่ใช้เหตุผลกับเขา เขาจะพัฒนาความเชื่อมั่นในตัวเองที่มากกว่าเด็กที่ถูกผู้ใหญ่ใช้อารมณ์อยู่สม่ำเสมอ เพราะว่าเด็กๆจะพัฒนาตัวเองได้เมื่อเขารู้ว่าเหตุผลที่แท้จริงในการทำสิ่งต่างๆคืออะไร เราเป็นผู้ใหญ่ที่ใช้ความเชื่อมั่นในตัวเขา หรือใช้ความคาดหวังใส่ลงไปในตัวเด็ก ความเชื่อมั่นในตัวเด็กคือการที่เรารู้ว่าเขาทำอะไรได้ เราให้การวางใจและเชื่อมั่นว่าเขาจะทำมันได้สำเร็จ ในขณะที่การคาดหวังก็คือการที่เราหวังว่าเขาต้องทำได้แค่เพียงเท่าไหร่ และบอกเขาว่าเขาต้องไปให้ถึงความคาดหวังของเรา นั่นคือการกำหนดจากเราไม่ใช่การกำหนดจากตัวเด็กค่ะ เราเป็นผู้ใหญ่ที่ยอมรับในตัวเด็กในแบบที่เขาเป็น หรือเราเป็นผู้ใหญ่ที่มักจะเปรียบเทียบเด็กกับผู้อื่น หลายๆ ครั้งเราพบว่าการยอมรับต้องมาพร้อมกับการรู้จักตัวเด็กอย่างแท้จริง ว่าเขาเป็นเช่นไร และให้การยอมรับในแบบที่เขาเป็นเช่นนั้น แต่การเปรียบเทียบมักจะเกิดขึ้นเมื่อพ่อแม่ไม่พึงพอใจในตัวลูก อยากให้ลูกเป็นอย่างคนอื่น เราจึงใช้การเปรียบเทียบเพื่อบอกให้ลูกรู้ว่าเราต้องการให้เขาเป็นแบบใด ความมั่นใจจะไม่เกิดขึ้นเมื่อเราใช้การเปรียบเทียบค่ะ และก่อนที่จะเป็นข้อสุดท้ายคือข้อที่สำคัญมากๆ คือเมื่อเกิดการพ่ายแพ้ เด็กทำอะไรผิดพลาดไม่ได้ดังหวัง เราให้การลงโทษที่รุนแรง หรือเราให้การยอมรับว่าแม้ว่าจะพ่ายแพ้ก็ไม่เป็นไร ตรงนี้เด็กจะเรียนรู้จากการตอบสนองของเรา ว่าเขาควรจะมั่นใจในตัวเองต่อไป หรือควรจะยอมแพ้แค่เพียงเท่านี้ ถ้าเราบอกเขาว่าไม่เป็นไรที่จะพ่ายแพ้บ้างมันเป็นเรื่องปกติ เด็กจะมองว่าเขาสามารถที่จะเดินต่อไปได้ในทางนั้น แต่ถ้าสมมุติเราให้การลงโทษที่รุนแรงและบอกเขาว่ายอมแพ้ไปเถอะยังไงก็ทำไม่ได้ เด็กมักจะยอมแพ้และเลือกที่จะเดินในเส้นทางอื่นที่เราแนะนำเขาต่อไป และบ่อยครั้งมันกลับกลายเป็นว่าเส้นทางที่เราเลือกให้เขาเดิน ไม่ใช่เส้นทางที่ตัวเด็กต้องการอย่างแท้จริงทำให้เขาอาจจะรู้สึกว่าความฝันมันกลายเป็นความฝันของพ่อแม่ไม่ใช่ความฝันของเขา และสุดท้ายคือการที่เราเป็นพ่อแม่ในรูปแบบที่มีความสุขกับตัวเราและลูกในแบบที่เราเป็น หรือเราต้องการเป็นพ่อแม่ที่คาดหวังความสมบูรณ์แบบ ถ้าเราเป็นแบบแรกก็แปลว่าเราค่อยๆเรียนรู้ว่าเรามีข้อดีข้อเสียกันอย่างไร เรียนรู้ที่จะยอมรับทั้งข้อดีข้อเสียนั้นและพัฒนาต่อไปในแบบที่เราเป็น แต่ในขณะที่การที่เราหวังว่าเราต้องเป็นพ่อแม่ที่สมบูรณ์แบบ เรามักจะคาดหวังว่าลูกจะต้องสมบูรณ์แบบด้วย ตรงนี้จะกลายเป็นความกดดันที่กดดันทั้งตัวเราและตัวลูกไปในตัว ว่าเราต้องดีกว่านี้และดีพอสำหรับกันและกัน ซึ่งจริงๆแล้วเราเพียงแค่เป็นพ่อแม่ในแบบที่เราเป็นและเป็นลูกในแบบที่เขาเป็นก็เพียงพอแล้ว สุดท้ายเมื่อพ่อแม่เชื่อมั่นในตัวลูก ลูกจึงเชื่อมั่นในตัวเอง ซึ่งนำไปสู่ความกล้าที่จะก้าวออกไปสู่โลกภายนอก เพื่อที่จะค้นหาตัวเองในแบบที่อยากจะเป็นต่อไป ซึ่งในตอนถัดไปเราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันว่า กว่าเด็กคนหนึ่งจะเติบโตด้วยตัวเขาเองได้ จะต้องมีปัจจัยใดบ้างค่ะ